จืดจืดไม่เผ็ดจืดอ๋อลืมลืมใส่ผง สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ช่องสัญญาชาแนลนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคน คือแบบซันอะอยากจะลองมาม่าเผ็ดเว้ย คือแบบอยากรู้ว่ามันมันจะเผ็ดสักแค่ไหนวะ คือแบบ คือแบบตัวเองอยากรู้ไง แล้วก็ วันนี้ก็น้องก็ซื้อมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวก็มาลองชิมกันเลยนะคะว่ามันจะเผ็ดอย่างที่พูดเปล่านะคะ โอ้ ฮีนมาแล้วนะคะ กล่องหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สีดำ สีดำซันชอบนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรา วันนี้แต่งตัวโป๊ไปปะ น้ำอ่ะ นี่นะคะ แล้วก็ทำการแกะนะคะ น้องซื้อมา ไม่ถึงร้อยแต่ก็เกือบ อืม เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในเลยนะ คือแบบ คือทุกคนอะอยากดูห้องซันใช่ปะ แอตอนแรกซันกะว่าจะทำห้องแล้วแหละ แต่คือแบบ ไม่เอาดีกว่า เอาให้ถึงร้อยก่อนนะคะ มันแพงหมดแล้วทุกคน เอ้ย เอาให้ถึง พันพันซับก่อนนะคะ เดี๋ยวซันจะเปิดห้อง อืม เดี๋ยวนี้ห้องรกนะคะ ที่ห้องรกอะเพราะอัวชอบเลยอ๋อไม่ใช่ นี่นะคะ เอ้ยช้อนมันก็เป็นจะประมาณนี้นะ มันมันอะไรวะ อันไหนวะ ไม่ค่ะ โอ้ นี่ รีวิวตอนนี้ยังทันใช่ไหมมาม่าดำไอ้มาม่า มาม่ามาลี แค่นี้อะไรแบบนี้ หก แปดสิบแปดสิบเก้าไหมน้องซันซื้อมา อืม เธอมาถึงจุดจุดนี้แล้วเหรอ อ่ะ เดี๋ยวซันจะเอา ไปใส่น้ำร้อนก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวมาเจอกัน นี่มาแล้ว นี่ซันใส่น้ำร้อนแล้วนะคะทุกคน คือแบบโอ้โหน้ำร้อนมาก มันดูไม่ได้อะเดี๋ยวซัน นี่ ได้นะคะ เดี๋ยวเรา จะเดี๋ยวซันจะตักน้ำออกนะคะ ให้เส้นมัน มันโยบหรือ หน้าตาแดงเลยปะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูตอนเอาน้ำออก อุ้ยมันติดมาทุกคน อืมกรอบ ก็แน่ยังไม่สุก โอ้ยน้ำร้อนน้ำร้อนมากเลยทุกคนน้ำร้อนมาก เดี๋ยวซันจะทิ้งไว้สามถึงห้านาทีนะคะ นี่ ค้างคูดมาดูด้วย นี่ ตุ๊กตาที่ซันรักที่สุดนะคะเพราะว่า ทุกคนอ่านเสื้อนะคะ อะไรวะ น้องซันย่าแอน ป๋าเอกชัย แม่ยกป๋าเอกชัย ไม่หลักได้ไง นี่นะคะทุกคนเอาวางตรงนี้ก่อนนะ นี่คือเส้นเส้นมันพองนะทุกคน เส้นมันทุกแรงมันไม่ใช่มันพอง เดี๋ยวเราจะทำการเทน้ำออกนะคะ โหทุกคนคือแบบน้ำที่มันเทโดนเทออกอ่ะ มันยังเป็นสีดำเลยเว้ย เนี่ยเป็นชาโคหรือเปล่าอ่ะ จืดจืดไม่เผ็ดจืดอ๋อลืมลืมใส่ผง <laughs> เดี๋ยวเราจะทำการใส่เจ้าตัวนี้ลงไปนะคะ มันจะเผ็ดไหมอะทุกคน และไม่ว่างจริงๆอะไรอะไร อะไร อะไรว่ามีคน คือเพลงนี้อยู่ในในหัวทุกคน อะไรนะ เห็นเขาบอกว่ามันจะเผ็ดกว่ามาม่ามาเลยอะ สิบเท่า เฮ้ยกลิ่นหอมอะทุกคน ดมนานๆเริ่มเหม็นแล้ว เมื่อไหร่ได้วะ ใส่หมดไหมอ่ะ โอ้โหอย่างอย่างกับซอสมะเขือเทศเลยคุณ
อย่าง อย่างกับซอสมะเขือเทศเลยหุ่น
อันนี้คือครั้งแรกของซันนะคะ ไม่เคยลองมาก่อนนะคะ เขาขายอยู่หน้าปากซอยบ้านซัน กระป๋องละเกือบเกือบร้อยด้วยแหละ เดี๋ยวให้มันเลิกฮิตก่อนเดี๋ยวซันถ้าอร่อยจริงเดี๋ยวซันค่อยซื้อมาซื้อกินเนาะ ให้มันเลิกฮิตก่อน นี่นะคะแล้วแล้วก็เราเราก็คนนะคะ เราก็มาหนุด แต่โจรนี่มันหรือว่า เดี๋ยวขอไปหยิบตะเกียบแป๊บนึงนะคะ ทุกคน ตะเกียบแม่น แล้วกูจะร้องทำไม นี่นะคะ เราจะทำการซาวนะ มันเหมือนเทซอสพริกลงไปทุกคน เนี่ย แต่คือแบบติดสีกระป๋องมากนะคะ เฮ้ยฉุนพริกอะทุกคน โอ้หมดหมดไหมอะ ถ้าไม่หมดนี่อย่าว่ากันนะ ทุกคนยังไม่ได้กินเลย เหงื่อแตกละ อืม อะไรนะ โอ้ ฉันรู้แล้วทุกคนว่าทำไมช้อน คือแบบช้อนมันมาตรงนี้เลยเว้ย มัน มันต้องเข้าเหลี่ยม มันต้องเข้ารูไหม อ่า ได้แล้วทุกคน <laughs> ไม่เผ็ด แสบคอทุกคน โอ้ คอย้ายเป็ด <laughs> ล้อเล่น คือแบบฉัน เมื่อกี้รอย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 เนี่ยรอยที่ช้อนอะยังเผ็ดเลยทุกคน วันนี้หนุ่ยจ้องน้ำนะ เออ วันนี้หนุ่ยจ้องน้ำนะ อ่ะคำที่หนึ่ง คน ไม่ไหว ทุกคนดูอ่ะ คือมาม่าเกาหลี เผ็ดยังทนได้นะเว้ย คนที่กินได้กินยังไงวะ คือแบบความรู้สึกแรก ทุกคนดูน้ำตาดิ พอ แม้จะเลิกฮิต ไม่ขอแตะ คือซันกินคำเดียวทุกคน มันเผ็ดมาก เดี๋ยวขอเวลาทำใจแบบ ทุกคนในห้องซันอะไม่มีน้ำอะไรเลย แล้วซัน โอ้ ทุกคน ใครจะกิน กิน คืออีซัน ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ไม่กินแล้ว คือแบบความรู้สึกสุดแรกอะเฮ้ยไม่เผ็ดอะพอเข้าไปถึง เหมือนจะคอหอยอะเฮ้ยสัตว์เผ็ด ไม่ได้อวยว่าเผ็ดอะซันใส่หมดห่อ เผ็ดมาก คือแบบมาม่าเกาหลีคือแบบซันกินได้อะแต่นี่ปอปอไม่ก็ยุ่ง กินไม่ไหวจริงๆ คือแบบซันอะอยู่บ้านอะกินเผ็ดปานกลางเว้ย ก็ ไม่ขอกินเม็ดหมด <laughs> เม็ดว่ะขอไม่ไม่ไม่ขอกินแล้วนะคะ คือเหลือยังเต็มอยู่เลยอ่ะ ไม่กินแล้ว ทุกคนดูเหงื่อดิ จะให้กินซันจะให้ซันกินลงเหรอ ได้ดาได้ดาได้ดาให้แม่กินเลยไหมลูก แม่เพชรนี่แหละเงื่อแม่จ้าแม่ไม่ต้องกินก็ได้ครับผมรู้ว่าแม่เป็ด คนต่างบ้านน้ำตาไหลกันเป็นเต้วเลยมึงจ้าอ่ะก็คลิปนี้นะคะซันก็ดูทั้งเหงื่อทั้งน้ำตาดูทุกคนคือแบบโหดร้ายมากคลิปนี้นี่นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คือเผ็ดมากจริงๆทุกคนไปหาน้ำกินก่อน ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะทุกคน ถ้าครบ หนึ่งพัน sub เมื่อไหร่ถ้าครบ หนึ่งพัน subscribe เมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวซันจะมาเปิดห้องให้ดูทุกคน เอ่อ ตอนนี้คือไม่ไหวแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย